เป็นกะปิอ๋อของเต็งจะมีกะปิข้างในตรงกลาง
ขอยบอกว่าเฮ็ดไฟแห้งๆ
เออ
เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นเด้นี่เจ้า
อืม
ถ้าไฟแรงมันจะไม่อมน้ำมัน
กลัวไหม้ กลัวแต่มันจะไหม้เลย
ไหม้อะไรแห้งแซ่บ
อันนี้กินคือเดียวจูดเลยตัว
ข้าวจี่จิ้มปลาแดก
เป็นยังไงอ่ะอ๋อ โอ้ย มันก็แห้งโพด ไม่มีกะปิอะไรด้วยตรงกลางอะนะ
เคยกินแบบนี้ที่บ้านนอก
แต่ของพี่ก็สูตรมีกะปิอยู่ตรงกลางอยู่แล้วถ้าเตงลองกินดูยิ่งแซ่บ อืม เว็บไหม เอียงนี่ ทัว
เออถั่วเอาเสาเกลือใส่หน่อยพี่ มื้อนี้มีแต่อาหาร บ้านนอก
ไหนเกลืออยู่ใส่เกลืออยู่หัน
เกลืออยู่ในเปิดไอ้ข้างบน แล้วมันมีช้อนค้างนะอันนั้นล่ะ แล้วพี่ก็เอาเนี้ยใส่กะละมังในกะละมังข้างหลังพี่ กะละมังเล็ก เกลือใส่แล้วก็เขย่าเขย่า เขย่ามั้งเนี่ย อู้ตัวเฮ็ดหยังก่อน ใส่เยอะไหมเนี่ย
ไม่ ไม่รู้
ใส่อีกชีวิตมันต้องเค็มๆ ถึงจะแซ่บ มันเสียแมวสิ สิบอกเค็มคักกว่านะ
บ่นบ่นอีกแล้ว ขอให้วันแล้วขอเช้าอีกแล้วยังจะบ่นอีกเดียว
อ่ะกิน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  ถั่วสดถั่วลิสงสดต้ม มันอร่อย เอาให้บักงูเข้ามากินของมันอร่อยเนาะก็คิดว่ามันจะชอบ
มีประโยชน์ไม่ค่อยแล้วเป็นไง
Why soft like this ว่าสัน ยักกี้ว่าสัน
อืม Something
มันบ่เคย กิน
too soft too hard too soft too hard
มันบ่เคยกินเพราะว่า บ้านเขาบ่เป็นจั่งซี้
อ๋อเออ บ้านเขากินอีกถั่วหนึ่งมั้ง
ขนมอัน
ไม่แต่ถั่วนี่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
ขนมปาร์ตี้ขนมโปปาปริก้า อะไรนะ คอนเน่ป่ะ
โควูดยังมีเลยถั่วนี่เหรอ
มันบอกตอนเด็กๆมันได้กินหมดเลยขนมไทย บ้านมันผลิตบ่เป็น import มาจากเมืองไทยไปขาย
อืม
ขนมที่เมืองไทยขนมก๊อบแก๊บอะไรทั้งหลายแหล่น่ะแม่
มีได้กินเมิร์ดเลย
เอาไปขายอยู่เลบานอนเหมือนเลย มันก็กินเหมือนพวกเราตอนเด็กๆ
เด็กเลบานอน อืม
<laughs> ขนมไทยเรา มันรู้หมดเลย
อืม นี่ประเทศไทยเนาะส่งออกแล้วมาม่าล่ะ
โกแก่มันก็ฮู้จัก
เออแล้วมาม่าล่ะมีบ่
ฮะมาม่ามันจะกินเฉพาะของไอ้นั่น
ไก่บ่
มี
ละฮาลานบ่
อะไรนะ ฮะชื่อมันว่าอะไรวะมีอะไรวะ
กูเลี้ยง
มีเล้งโคเล้งบ่
อืม จากอินโดเออ
เอออันนั้น
แต่อร่อยจ้ะล่ะมันมี
พอมามันสำหรับมุสลิม
อันนั้นด้วยอ่า หอมทอดให้น้อง
เจ้าใส่กะปิเตี่ย
อืม
เคยเพิ่งเคยเห็นข้าวจี่
แม่ทำแต่ก็โอเคแบบ
ข้าวจี่ใส่กะปิ
ใส่กะปิตรงกลาง
บ้านพวกข่อยพอกินกับปลาแดก
ถึงว่าต้องเป็นกะปิแบบเปิดใหม่ๆเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยนะมันสีมันใหม่ๆอ่ะ แม่พี่ลองทำดูนะ แบบนั้นอ่ะ
เพิ่งเคยกินนะเนี่ย
อืมด้วยเอออร่อยใช่
ก็อร่อยอ่ะ กะปิใส่อหย่างมันก็แซ่บ
ก็อร่อยอร่อยลองอ้วนตัวนี้
โอ้ยปล่อย
ข้าวเหนียวไม่หรอกเดี๋ยวออกกำลังกาย
ปล่อยให้มันอ้วนโลด
อร่อยดีอันนี้แป้ง
มาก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 มักเมียจอยๆบ่
บอกเออมักใช่มักจะจ่อยไม่จริงๆเขาก็ชอบหุ่น เรียกว่าหุ่นดีหุ่นโอเคไม่ระบุว่าจ่อยหรืออ้วนแต่ว่าหุ่นเซ็กซี่ โอเค
หมู่เฮามักมักอ้วน
ลีลาลีลาต้องเด็ดหน่อยเขาจะไม่เน้นเท่าไหร่หรอกว่า ถ้าลีลาแย่ก็อันนั้น
ซุมฝรั่งหันพดมักให้เมียผอม
เหรอ
อืม ซุมฝรั่งมักเมียดูดี กับผู้ชายเอเชียน
เออชอบผอมๆแล้วใครชอบอ้วน
หมู่เฮามักเห็นเด้ <laughs> กินยังไงก็กินไปเลยจะอ้วนจะอะไรไม่ต้องสนใจเพราะมันไม่ได้สนใจ
เหรอ อิตาลีเหรอไม่นะไม่ต้อง
มันแล้วแต่คนแต่มันบอกว่าโอเค
แล้วแต่คนพี่ว่าแล้วแต่คน แต่ว่าถ้าเป็นพวกอาหรับเนี่ยเขาอาจจะชอบคน อาจจะไม่เน้นหุ่นก็ได้มั้งเขาอาจจะเน้นที่แบบ หน้าอกกับสะโพกนะ
เน้นผู้หญิงบ่ได้สนใจเลย นมหีแตกยังบ่ได้สนใจเลย
อืม
สนใจที่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงยิงเรือเป็นผู้แบบ เป็นแม่บ้านนะ เป็นผู้หญิงที่ดีนะแม่บ้านนะ
อืมดีเกินไปเขาก็ไม่ชอบหรอกไม่
ใครบอกมันนะเป็นคนบอกมันบอกว่า ผู้หญิงไอ ผู้หญิงบ้านกูน่ะที่มึงเข้าใจว่า
ไฟต้องถ่ายรูปด้วย
ผู้ชายที่เข้าใจว่าผู้ชายมุสลิมมีเมียหลายคนนะ เป็นคนมักมากอะไรเข้าใจผิด
อืม
เพราะว่า คนบ้านกูอะถ้าได้แต่งงานมันบอกว่า
อืม
ผู้ชายกับผู้หญิงอะ แต่งงานกัน เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวยังไม่เห็นกันเลย
อืม เหมือนคุณฝูงชน
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยยังไม่เห็นกันเลย
เหมือนถูกจับแต่งนี่ป่ะ
แล้วพอได้แต่งงานกันอ่ะ เจ้าผู้ชายน่ะปลูกฝังให้รักเมียมากที่สุด
ตื่นเต้น อืม
like a taste her like a queen
อืม แต่เขามีเมียได้สี่คน
ให้รัก ที่มีเมียได้ก็คือ ผู้หญิงเมียคนแรกน่ะ
อืม
ต้องยอมพร้อม
อืมอืมอืม
บ่แม่นว่าผู้ชายสิแบบว่าทำลายจิตใจถ้าอีกเมียคนแรกบอกว่าไม่ได้
อืม
รับไม่ได้มีความเจ็บปวดรวดร้าวทางจิตใจ
อืมอืม
มันก็เฮ็ดบ่ได้
อืม
นอกจากผู้หญิงสิยอมบ่ได้หมายความว่าข้อยอธิบายให้เจ้าฟังเจ้ารู้เรื่องบ่เนี่ย แบบ
ผู้ชายผู้หญิงตีกันจะตาย ถ้าผู้ชายสร้างเงื่อนไข
แล้ว
control ก็ต้องยอมอยู่ดี
เมียคนที่สองน่ะ แล้วเมียคนที่สองคนที่สามตามมาเนาะ เมียคนแรกคนที่สองก็ต้องยอมรับก่อน
อืม
ถึงจะเอาเมียคนที่สามได้ แล้วที่รับเขามาน่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
รับเขามาเพื่อว่า
ช่วยงานว่ะ
ไม่
หรือเพื่อน เรื่องจริง
ด้วยเหตุผลอิหยังบ่ค่อยลืม บ่ได้